ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ารองก็ได้นำต้นพญาไร้ใบมาเพื่อที่จะมาตกแต่งในกระถางของ ต้นนี้ก็คือต้นบันไดสวรรค์หรือบันไดเศรษฐีหรือต้นตะขาบของเรานั่นเองนะคะ ป้าก็เลยจะเอามาดูแลต้นตะขาบของเรานี่ปลูกประมาณ2 ปีแล้วนะคะเขาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราไปวางบนตอ แล้วนำต้นพญาไร้ใบมาตกแต่ง เราจะออกมาในรูปแบบพญาไร้ใบตั้ง แล้วต้นนี้เขาก็จะงอนลงให้ความสวยนะคะ จะเอาไปวางโชว์หน้าบ้านนะคะ ไปทำอย่างไรไปดูกันเลยจ้ะ ป้าก็จะเอากรรไกรนี่นะคะ ตัด ต้นพญาไร้ใบเพื่อที่จะตัดแต่งทรงพุ่มเขาให้สวยงามนะคะ ป้าก็จะตัดลงไปตรงนี้เลย มันค่อนข้างจะเหนียวนิดนึงนะคะ ต้องเอาคมๆหน่อยนึง ถ้าเขาเป็นอย่างนี้ ป้าก็จะเอาทิชชู่มาซับ แต่บางท่านก็จะให้แห้งก่อนนะคะ ประมาณ2-3 ชั่วโมง แต่เวลาเราไม่พอทิชชู่เช็ดได้ค่ะ เป็นเทคนิคนะคะ เทคนิคใครเทคนิคมันเนาะ ทิชชู่ซับได้ แล้วป้าก็จะไปตกแต่งตรงนี้ ตรงนี้เขาจะพญาไร้ใบเขาจะสวยตรงที่เขาออกยอดมาแล้วสวยไม่มีใบนะคะเขาเรียกพญาไร้ใบ ป้าก็จะมาวางตรงกลางเลยนะคะ วางตรงกลางแบบนี้ เสร็จแล้วป้าก็จะเอา ดินหมักธรรมชาติของเราเนี่ยนะคะ หมักจากใบไม้จากเศษอาหาร ป้าก็จะเอามาใส่ข้างบนเลยค่ะ แต่ก่อนใส่ดินหมักป้าก็มีเปลือกไข่คั่ว เปลือกไข่เขาก็จะทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะ เพราะเขามีแคลเซียม วิธีการก็คือป้านำไปคั่วก่อนนะคะ ให้เยื่อขาวๆเขาแบบแห้ง ไม่ให้มีมดแมลงมากัดกินเปลือกไข่นะคะ แล้วเขาก็จะมีกลิ่นกำมะถันเพื่อที่จะไล่มดแมลงได้ด้วยนะคะสำหรับเปลือกไข่คั่วของป้านี่เนาะ ป้าก็จะใส่ลงไปเลยก่อนที่จะนำดินหมักใส่ไป ใส่พอประมาณใส่ประมาณนึงเนาะ เสร็จแล้วป้าก็จะเอาดินหมักของป้าแบบนี้ลงไปใส่ได้เลย ใส่เพื่อเป็นอาหารของต้นไม้ เราก็จะได้ดูแลต่อไป ถ้าต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะ สัตว์หรือแมลงเขาก็ไม่ค่อยมารบกวนหรอกค่ะ เราทำให้เขาแข็งแรงตั้งแต่ต้นทางแล้ว เขามีภูมิคุ้มกันของเขาอยู่แล้ว ต้นไม้ของเราก็จะเจริญงอกงามเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็กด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 ตรงต้นพญาไร้ใบ ทำให้เขา เพียงเท่านี้ เราก็จะได้ต้นพญาไร้ใบอยู่ตรงกลาง แล้วก็ บันไดเศรษฐีหรือต้นตะขาบแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำ แล้วก็ไปตั้งไว้ที่ร่ม รอที่จะ ให้พญาไร้ใบเขาฟื้นแล้วเราก็เอาไปตั้งโชว์ได้เลย เวลาเรารดเราก็รดขอบกระถางไปด้วยเลยนะคะ เขาจะได้สะอาด แค่นี้เราก็เสร็จในการ จัดต้นพญาไร้ใบอยู่ในกระถางของ บันไดเศรษฐีนะคะ หรือบันไดสวรรค์หรือต้นตะขาบของเรานั่นเองนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมป้ารองจนจบขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ